โอ้รุ่นนี้ของแท้เบ้ย โอ้โห
แจ็คเชียงดาว ลุง ผมจะเอาแพะมาปล่อยช่วยพอกำลอ
โอ้อันนี้มันรุ่นพระโผงเนี่ยอยู่โยงคงกับพัน ฟันแตงบักเข้าเนี่ยนะรุ่นนี้จำกว่าที่เป็นยิงกันตลาดแล้วไปกักกักมาดึงมาเข้าเลยนะเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยโอ้ก็
เต๊กะลุง
โอ้โห
ลุงและแมงผู้นี่รอผมเอามาปล่อยได้ก่อ
โอ้รุ่นนี้นะรุ่นมหาเสน่ห์เนอะสาวฮักสาวหุมไปไหนดินะปอตะ สาวติดเป็นเป็นกวนเนอะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
เต๊กะลุง
โอ้โห โอ้ ไอ้น้องรุ่นนี้ไม่ใช่ว่าธรรมดาเนอะแคล้วคลาดปลอดภัยขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ปอโถบอกเป็นอย่างซักย่างงูก็วันนั้นอีน้องเนี่ยมันเอาลูกมันไปแอวทะเลลูกมันจมลงทะเลว่ะ ขึ้นมาได้อยู่บ่เป็นอย่างสักอย่าง
โอ้ เต๊กะลุง
บ่ฮู้
อ้าว โอ้ลุงอันยังอู้แก้มบ่ฮู้บ่ฮู้เนี่ยแล้วผมจะแม่ปล่อยแพ้กับไผ
บ่ฮู้
โอ้แล้วลุงเป็นไผไปเดียวเนี่ย
ผมเป็นลูกน้องไอ้แจ๊คครับ
โอ้ปาไปห้องไอ้แจ้งแม่ผมจะแม่ปล่อยแพ้
ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คครับไอ้แจ๊ค ลูกค้าเพิ่งจะมาปล่อยพระนะครับ
ว่าไดครับว่าไดครับสวัสดีครับผมแจ็คเชียงดาวนะครับไอ้มาปล่อยผ้ากะครับผม
แม่นครับโอ้อันเนี้ยแกไอ้แจ็คเชียงดาวได้ข่าวว่าร้านแอร์นี่ครับเจ้าแพ้มันก็ครับ
แม่นครับน้องๆเอาน้ำมาให้ลูกค้า
ไอ้แจ๊คน้ำมาแล้วครับ
แต่กี้ไปอวดหูอย่างไซเปิล
บ่ฮู้
โอ้สุมาเตอร์ครับไอ้ครับผมแจ็คเชียงดาวนะครับผมยินดีรับเช่าพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางทุกชนิดนะครับผมทางร้านยินดีนะครับรับเช่าด้วยเงินสดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าทุกๆท่านนะครับที่ว่ามีพระเครื่องอยู่ในบ้านนะครับผมที่ว่ามาได้ใจได้บูชาแล้วนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับทางร้านแจ็คเชียงดาวก็ยินดีรับเช่านะครับผมร้านของผมตั้งอยู่ที่ตลาดพระทิพเนตรเชียงใหม่นะครับช่องทางออนไลน์นะครับผม Facebook แจ็คเชียงดาวนะครับ แอดไลน์ เจ เอ ซี เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผมอ่ะไอ้น้องเอาน้ำไปไว้
ครับ
โอ้ไอ้แจ็คอันนี้ผมก็ปล่อยได้หมดเลยครับเนี่ย
ครับไอ้น้องมาพระ
ครับ
จะซื้อจะขายพระเครื่องคิดถึงผมแจ็คเชียงดาว ไปมายืนอย่างนี้ไปกวาดร้าน
ครับ